สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง โธ่ สบายดีพี่น้อง นี่ยายแปรหญ้าทางนะ
ฮะ
อันนี้ทางนะ
อืม
ป๊าดโถเขามาบักลายเนาะยายแปร
หือ
เขามาบักลายวะ ทางเก่าบ่นี่นะ ฮะ ไม่ใช่บ่อนแดนนะ
นี่
ใช่
นี่ นี่
เขาเจ้าหญ้าหน่อยกว่าเจ้าได้นี่เนาะ ตายฮอดพี่แต่ว่า
บ่ จักงัวน่ะแล้ว เด้มันกะลักมัน ลักลูก
มาเบิ่งดินยายแปรพี่น้องบ่อนเพิ่นขวทางเขาเจ้าปานไหน FC สิว่าอยากให้ขายพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ขวทางเขาเจ้าฮอดพู้นดินเราก็เหลือน้อยเดียวหนึ่งเหลือแต่หอมเฮือนเราหั่นพี่น้อง ปานน่ะว่ายายแปรขายแบ่งขายแบ่งขายแล้วก็ไม่มีบ่อนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ส่ำนะ
นี่เด้รักปูน
เขตดินจะน่านะ
นี่ดิน
เออ
เขตทาง
เขาเจ้าหญ้าไว้ทางบ่นี่นะแต่ได้มาบ่ตัวนี้นะ
เออ แต่หึงแล้ว
โอ้ ก็นึกว่าดินนั่นก็นึกว่าดินชื่อเจ้าโดยถาวรบ่แม่นเนาะ
อันทางให้ทางลงนา
อ๋อ
จงทางลงนา
มึงมาเถิงปานไหน
มาเมื่อคืน
โอ้ย
ไปอัน รถแก่ดินกะ มันก็เหาะทางนา
เขาเจ้าแก่มาแต่ไส
โอ้หน้าใช้ตะมุนโห
โอ
เพื่อสิ้เอาไฟฟ้าเขาลงขูดแต่ว่าบาทนี่
อืม
เขาบ่มีเงิน
อันนี้นะทางเก่ามันนี่นะเขาเจ้าหญ้าไว้แล้วหญ้าเพิ่มก็ไปอีกพุ่น
บ่แล้วเฮ้ยแล้วเขาก็เอาเขามาคือเก่าแม่รถมาสิเขาสิเหยียบอีกแล้วมา
อ้าว คือเบ็ดนั้นมันแล้วโลดซะคือเช็ดหลายเทื่อถ้าคันปะยาวปานนั้นบ่แล้วมันก็ปะเลยแต่ว่า
ไม่ใช่
เขาเจ้าเช็ดเอาเขตนะ
อันนั้นกูสิหาลักโคนมาเขาเห็นแล้วก่อนเดือน6คุณ อันนี้สิเฮ็ดทั่วน้อยเอาพอได้อันนี้ ฟังละทั่วน้อยงัวกินเพื่องนั่น
อืมป๊าดโถดินแข็งอะลีเฮ้ย
เออฟังนะฟังเกิดมาเลยนี่ ยาละโคอันนี้แหละโคพลางนี่โอ้ย
บ่เฮาก็ได้ว่าหญ้าทางสุดเหล่งนี่เลย อู้พี่น้องบ่ได้มาเฮือนยายแปรแต่เฮิงอีซีนไปไสนี่
มาแต่จับงัวบ่ได้แล้วกัน ต่อนะก็จะออกได้อุ้ย
หึ
งัวก็ไปเห็นอยู่
จับมาได้แล้ว
บ่แรงสิไปเคาะบ้านกูบังมาโหบ่แรง
เออบ่แล้วเจ้ายังเช็ดหัวใหม่อยู่
เออแล้วยังสิเอาน้ำบักจับมาใส่แล้วอันนั้นของว่าสิเอาไม้น้อยเฮ็ดเผียดไปซื้อไม้นะมัน
เออบ่แล้ว เขาเจ้าหากบ่ได้ถมจนฮอดหัวเจ้าผิดว่าเวลาเจ้าจังเฮ็ดใหม่จะบอกเขาเจ้าแหละ
ฮอดแต่อันนั้นเด้นะบ่รักปูนน่ะ
อืม
บ่รักปูน
นำมาบอกเขา
มันได้หลายแล้วอีซีน่ะโทรมึงรู้ฮะ มันครัวเกียรติซ้ายอยู่นั่นนี่
อีชีน่ะ
เออ บอกหม่ำพาไปแน่ เดี๋ยวซื้อจะขาย
บ่ไปก็สั่งมันอยู่ในสาย
ทางตัวเที่ยวไปนั่นนี่
มันครัวกับไผ
ครัวผู้เดียวมาแต่อันน่ะแล้วก็กูครัวเลยซ้อนเลยมันละครัวต่อ
ไม่ใช่เขียใช่นะ
บ่ได้มาได้อยู่นะกระตาในอีซี
เออหักได้หลายบ่
หลายเติบ
อืม มื้ออื่นสิได้เมื่อหาบข่าวดีอยู่บ่มื้ออื่นนี่
ข่าวดีนะ
ห่วย ข่าวดีของแซ่บของนัวแล้วเฮ้ยบุญปากสิมีอยู่บ่เด้ บ่ได้เอามาส่งได้ก็สิไปหาพ่อเฒ่าไล่ผู้เดียวอยู่ห่ะ
กิน น้ำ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 หมดเลย
อืม
คนไป
มึงก็หิวกับแม่มึงอยู่นี่แหละ
ดีเลยอ่ะ ดีเลย
แรงเสียนะ มันจับบ่ได้สิจ้างเขาจับอีก
จ้างเขาจับงัวนะ น้องสีอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน ข่าวดีแล้วทูแขวเม่นถาเราแล้ว
ซ้ำนี่ได้แต่ว่าเนาะ
ได้เขาจะเอามาเมียน
ดอกเสานั่นแหละจ้ะ โอ้โหขึ้น
เอามาเมียน ให้เพิ่นขูดขี้ดินออกให้พี่น้อง พากี้ขาวก็ยังไม่ยังอ่ะนะ บอกเขาเรียกว่าไก่อยู่ในตู้ สบายดีป่าลุงนะบ๊ายบาย
สบายดีป่ะลุง
เออ เอาเมื่อสวนบ่เห็นยายแปรกับบ่ม่วนพี่น้องเอ้ยคือจะไปจงโป่งอยู่ เขาพากันโฮดแหละหรอบ่ป่านนี้
มันแรงกูจะไป อีซีบ่ได้ไป
ไปใช้
น้องงัวน่ะ
อืม
ว่าจะบ่ได้ไปนะ งัวหมูมามันชุ่มเพือง
อืม
มันละฟ้าบ่ได้นี่มันลอกเท่างัวมันได้อวย
เฮ้ยมันน่ะมันจะหยุบลง
ห่วยเฟืองหมดหลาย แต่ว่าตัวเองนะไปเลยแต่จริงเขาจะจับไว้ จ้างเขาจะจับไปหา เห็นอยู่โห ไปหมูมันไปแต่เช้านั้นบ่ได้ ไปมันเข้าหมู แต่ก้าวงัวปลาจ่อยมาหลายๆอันนี้เขาเอา แก่ดินมันตื่น
เอ้าเงินนั่นผาให้บังหม่ำยังบ่ได้แตกส่งคืนบังหม่ำมันมา
อันนั้น อันถอกขี้ดินแน่แล้วก็ง่วนมันเลยตื่นพาไปทั้งที่ อัน
ซื้อส่งกับนะเพิ่นว่านี่ก็เบิด150กับจะแอลให้อิหยังหมาหยังอะนะ
มาอันนั้นเด้มา เอาจนประหลุดเด้
หมากละมุดบ่ เกี่ยวหมากสับปะรด
มึงถ่ายคลิปอยู่เดียน
อือ สิเว้าหยัง
อย่าถ่ายเลย
มื้ออื่นน่ะพากันเข้าเมื่อเด้อ ตอนสิสวยๆก็ได้9 โมง8 9 โมง เมื่อถ่าอยู่หน้า เห็นบ่
เออ
หัวอย่างงัดนั่นติเอ้ยเกล็ดมันสิออกนะแม่ใหญ่อันนี้มันก็ตายดอก เฮ้ยย่างไวๆเดี๋ยวเบิ่งในเขียดทรายนั่น มันมาแต่ครัวเขียดเลย
เงินร้อยนั่นก็มาซื้อเสียมมาซื้อแต่งัว
อืม
ยาน่ะก็กินบ่เบิดแล้วก็ไปทิ้ง
ไผ
ยามาจากโรงหมอเนาะ
ยาไผน่ะ
ยายสิ
มันไปถิ่มอยู่ไส
โอ้ถ้าได้อันโห
อีห่ามึงเอ้ยมันคือบ่กินน้ำมันเบิด กาเธอเบิ่งเขียดมันก่อนพี่น้อง
ว้ายว้ายว้าย
อันนี้อันเขียดบักลายอันยายแปรว่านะ
ไดโนเสาร์ไง
ได้อยู่ดอกแกงหนึ่งโอ้ยมืดจังเลย
แกงเขียดก่อน
เขียดทราย ขี้มันออกเลยติ มันคั่วเอาในไสเว้ย
โอ้เขียนมึงไง
ตามทางลงไป
หลายแม่
อืม เขียดหลายๆว่าซั่น
ไปพี่น้อง
มาอยู่หม่ำเลือก
มากดินะมา มากดินะ
เออเดี๋ยวมาให้เอื้อยเลือกเขียดเดี๋ยวก็แป้งเนาะ กระโทนะมาให้เอื้อยเลือกเขียดนะ มันยังนะโอ้ย
เอามา
ดีต่อ
นี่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 
เอาโคตรนะ
ผัวเจ้าเกิดสมอบ่ได้กินข้าวกินน้ำลืมมาข้าว มา มื้อเช้านี่ ข้าวเที่ยงข้าวเช้าเฮาก็ได้กินหว่าง11โมงว่าเฮาออกไปนี่
ผ่าดูนี่
ปิ้งเขียดกิน
ผ่าดูนี่
ได้ยัง
โอ้ยพุ่นน่ะเกิดสมอบ่ได้กินข้าวเพียงลืมมาข้าวว่านอนตื่นมาเพราะข้าวบ่ได้มา เนี่ยมันกินได้ซะบ่หม่ำมันน่ะนะ
มันบ่สุกโอ้ยมึงกันมันยังอ่อนๆนะเจ้าหมากมาซ้ำกับปั้นผูก
เพิ่นเว้าในไสน่ะ
ต้นของพ่อเฒ่าน่ะ
มันคือบักเขียบนี่ มันหวาน
วางก็ได้มันยังบ่สุก
เอาตอนได้ไหม
ย่างมากเลย
เชือกน้ำ
เขียดทรายพี่น้อง
เชือกน้ำเชือกน้ำ
ได้ดอกแกงหนึง มีตรงยางบ่ยายใช้ตรงยางหาหอยนี่ เอาบ่เมื่อได้เป็นกระถางกระทิง
ใส่กระสอบแล้วนะ
ใส่กระสอบ
เออใช้กระสอบเก่ามัน ใช้กระสอบมา
บืนให้เมื่อหลับของควรว่าจ้ะ แจ๊กที่ได้ของควรหยัง
อืมเมื่อรอถาและ8-9 โมง
จักว่าแก๊สมาม่าบ่จ๊ะ
วาย
แต่แก๊สจังแหละ
มื้อแรงไปให้เขาเจ้าไปหาบะแมงวัน
มึงหนีจากเพื่องบ่ได้เด้อมาแรงเด้อ
ถ้าแล้วเฮาเราไปโฮดสวนแต่ก่อนเขาเจ้าจะไป
อันนี้บ่หมัด
กินข้าวแล้วเขาก็ลุกไปโฮดสวน เหี่ยวตาเลยจักใส่ปุ๋ยเหมือนนะ ถ้ากะหล่ำกับใส่ปุ๋ยตายน้ำก็มี
วาย
มันปลูกอยู่ไสสิ
หน้าไปหน้าเจ๊ต้อย
งามอยู่
โอ้ยโตกำลังงามมันกูไปใส่ปุ๋ยเฮ้ย
หา
หมดคันมันสิแตกเฮ้ยตื้มขันตายซ้ำ
มึงดูปั้นเขาบักหม่ำนี่ไปในแท้คอในเทียงเขานะหัน
อืม
ขายแล้วข้าแต่กูปลูกไว้ให้ตัวก้อนนะเฮ้ย
ขอขาวแน่บ่
ขอเขาปั้นแน่อยู่แท้เทียงคนอยู่บ้านพวก
ขายแต่กูเฮ้ย
นายเอาไปยิงงัวพวก
มันก็บ่จากงามเลยดอกมันอันนั้นเด้เฮ้ยมันล่มลาย
เนี่ยก็บ่งามนะมาลมเออเดินได้แกงหนึ่งพอดีออกกินซ้ำแม่ลูกจุเพิ่น ได้เขียดกระตันมาอีก เขียดทรายพี่น้องมันเขียดน้อยได้นะนี่คือเขียดทราย
หมดแล้ว
เดี๋ยวเอาหนึ่ง
ขี้ตก แม่ ละลายแต่กูจะไปหลังไป โอ้กูจะแก้ตามไม่เว้ย
นั่นไง
แรงลงไป
ว่าจ้อยว่าให้เขาจับไว้หายแล้วแก่ขาดมาโลดเราว่าใส่รถไฟมันคืออยากคือซาเดี๋ยวเรา
งัวตัวเฮาว่างามน่ะแต่ว่า เอามาแล้วก็มาผูกเมียนก็ได้ ต่อไปมันบ่ได้แค่ไปแล้วมันสิฮอดสิเสียมันเป็นงัวเถิก เอามาแล้วก็มาซนเข้า
โอ้ไปเห็นอยู่ภาคเบื้องนะโกบว่ามัน
เออมันเริ่มไปไกลได้มันติดงัวแม่ยายแปเขาเจ้าสิผูกแล้วผูกโลด
โอ้แล้วยังว่าจังหวัดที่มาแรงนะคือไปจ้างเขาจับหายังว่ามาแรง
จับเลยสิให้เขาเจ้าซนเข้าให้นี่ผูกกินเพื่องนี่ เอาเพื่องให้กินเอาน้ำให้กิน เขาเจ้าย่านอีซีมันบ่เบิ่งก็จูงมานำจูงมาเลี้ยงอยู่พู บัดเมื่อ บัดมาก็จูงมาเฮางัวเถิกเฮ้ย เขาเลี้ยงมันอยู่แล้วจูงมันมากินหญ้านำอยู่พู บัดมาแล้วก็จูงมา ขณะอีซีมันไปย่านมันบ่เบิ่งก็ดิ มันปะไว้มันก็ให้กินเฟืองแล้วมันจะไปเลี้ยงซะแล้วบ่มีบ่อนผูกลงให้หน้าพู้นแหล้ว เขาก็จะมาจูงไปอีกแล้วเนาะ ผูกไว้ให้คักแน่ สนข้าวให้เขาสนข้าวให้ งัวตัวเดียวเลี้ยงบ่ยากดอก
หาทงยางมาใส่เนี่ยสิ
แต่กระสอบเพราะว่ากระสอบเก่ามันเมื่อวานนี้ไม่ใส่ เมื่อก่อนพี่น้อง
ได้แล้วเนี่ย
ออกมาตามเอาหอย ให้เพิ่นมาขอขี้ดิน
ซ้ำนะแต่ว่าชุย
เออซ้ำนี่แหละ
ย่ายเอาออกซ้ำเลยแต่ว่า
เออสำคัญนี่แหละ
อยากไปครัวอยู่ไหนอันนี้เก่านะ
เอาหัวมันเบิดแล้ว งามอ้วน